เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับ เรามาลงชิปลีกโดยใช้การ์ดตัวละครมันวอนกันนะครับแล้วก็ เรามีจี้นี้มาด้วยนะครับก็คือจี้ใหม่นั่นเองนะแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งแต่ว่านี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้เป็นซูเปอร์นะครับผมอ่า โอเค เดี๋ยวผมทอยไปก่อนนะได้ทอยคนแรกนะเจอพระด้วยมาถึงก็หนักเลยนะครับ โดนไหม โดนนะอย่าเพิ่งผุดเลยแลนอ่ะเออ วางกระดาษสปริงไว้ตรงนี้ก่อน ด่านตรวจเหรอ วางไว้นี่ครับ อันนี้ถือว่าได้รีวิวแบบว่าเต็มประสิทธิภาพนะในชิปลีกเลย มา เอ้า ไอ้นี่ ผมไม่ได้ตั้งใจทอยหกนะ คีย์บอร์ดไม่ใช่คีย์บอร์ดเมาส์ลั่นนะ ไม่สร้างแล้วกัน แล้วก็ ทอยไปที่ห้าแล้วกันนะ ได้สามไม่เป็นไรนะครับ เอ้ยผมลืมกดใช้โล่โดนเออใช่ผมลืม อืมลืมของดี เขาเลือกเป็น skill เหวี่ยงลงเกาะล้างมานะ แฟนติดไหมแฟนไม่ติดนะอ่า ยังไง ไปต่อ double อ้าวอ้าวแฟนติดนะ โชคดีจัด ไง เราจะรอดไหมนะครับมาลุ้นกันทุกคน มา เขาวิญญาณนั้นครับเขาติดปะอ๋อวิญญาณน้ำอยู่ข้างหลังอ่า ยังไง อ้าว อ๋อไม่อ้าวทำไมไป อยู่ๆก็อยากจะเสียการ์ด น่าจะชนไปเลยก็ได้นี่นะอืม ไม่จำเป็นต้องไปตกตรงนั้นก็ได้ แล้วเขาไม่อัญเชิญเราอะ ผมไม่เหวี่ยงลงเกาะล้างเลยเนรเทศเราเนี่ย อืม ยังไง จ่ายหรือไม่จ่าย อัญเชิญอนูบิสนะผม อัญเชิญวิญญาณน้ำนะครับยังไง วางไว้ตรงนี้อ่าโอเค โอ้โหบ้าเอ้ยมันไม่เดินหน้าถอยหลังให้ผมเนี่ยเบิ้ลสอง ครับ เบิ้ลได้ถือว่าสวยอยู่ ไปต่อ double สวยครับเก็บมา
โปรดเลือกพื้นที่
อืม ไปไหมเหรอ ยังไม่ไปแล้วกันนะครับ ผมจะเก็บไว้ โอ้โห เกาะลอยฟ้า อะไรเนี่ย โอ้
สอง
จะร้อง
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา เอาอะไรดี เอาอะไรดี แล้วก็มาที่ตรงนี้ผมลืมกดใช้โลโดนอีกแล้ว เมื่อกี้นึกว่าใช้ไปแล้วไปกดรับมาอีก ทีบ้าตายนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก็ ป้ายหยุดเหรอ จริงๆอยากจะเอาวางไว้ แต่เราต้องวิ่งผ่านแล้วไง เดี๋ยวมันจะโดนเหวี่ยงตรงเกาะล้างอะ
เลือกพื้นที่ ทีมอบรางวัล
เข้ามาตรงนี้ครับ เอ้า หมวกทะลุ แล้วตรงนั้นไม่มี ไม่ต้องจ่ายค่าบันทาง
ฉันแล้ว
อย่างนี้ก็โชคดีเลยสิครับ สิบสองได้ไหม ได้นะ ได้ไปไหนที่ไหนก็ได้ไหม
เลือก
โอเค มาลงนี่ครับ
เสี่ยงดวง
เก็บ
ไว้ใช้ที่หลัง
มา ถ้าเกิดว่าเราเดินหน้าถอยหลังติดนะ เราแบบว่าได้ว้ามาโจมตีเขาตั้งนานแล้ว อันนี้ <laughs> กว่าจะติดให้ผมนะ โอ้โห จะบ้าตาย
ตกพื้นที่พิเศษ
เย้ ป้ายหยุดนะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
โปรดเลือกพื้นที่ ทีมอบรางวัล
อ้าว หมวกทะลุเหรอ อย่างนี้ก็เรียบร้อยดี ต่อให้หมวกไม่ทะลุเราก็ยังวาร์ปข้ามหัวเขาได้ดูดครั้งหนึ่ง วาร์ปข้ามหัวครั้งหนึ่ง หายสองแล้วก็กลับมาดูดอีกทีนึงก็ตายอยู่ดีนะ เจอมันวอนด้วยกันนะ มันวอนเยอะมากเลยวันนี้เจอมาสองสามตัวแล้วนะครับผมในลีก
ก่อน
มีจี้ใหม่ด้วย สุดยอด โอเค มา เซตที่ผมเล่นไม่มีกันวิกนะ ถ้าอยากเล่นแบบจริงจังต้องไปใส่ออฟกันวิกด้วยนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเค มา ใส่ออฟกันวิกกันด้วยนะครับ จะได้แบบว่าไม่โดนวิกนะ อันนี้มีโอกาสโดนวิกอยู่ ถ้าเล่นแบบนี้นะ
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ถึงไหนละ มา เปิดพิธีมอบรางวัล โอเค โอเค ใจเย็นก่อน ใจเย็นไว้ ยังไง สิบสองครับ
สอง
อืม
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา double ได้ของดีจัด ภาพมายาจันออกรัวๆนะครับผม ของเราขอให้ออกดีอย่างนี้บ้างแล้วกันนะ ค่าพันทางสูงสุด ไงครับ ทอยอะไร เขาจะทอยอะไรหกนะ
หก
เอาระวังนะ ถ้าวิ่งผ่านเรา อ้าว นั่นเหวี่ยงเกาะล้างเลย เป็นไงล่ะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
บอกแล้ว ภาพมายาจันออก แต่ว่า เกาะลอยฟ้าไม่ออกนะ ไม่เป็นไร เอาสิบสองเอาก็ได้ครับ อืม อัญเชิญมา ยังไง ยังไง ไง ใช้การ์ดนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเวอร์รีชาร์จนะ มา ตกตรงนี้ปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
แผนไม่ติดนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทอยไปที่ อ่า สิบสอง ถอยหลังแล้วกันนะ
สิบสอง
แล้วผมจะเชิญเขามาตกตรงนี้นะ แล้วก็ลุ้นให้ภาพมายาจันออก แล้วก็จบเลยนะครับ ทอยสี่จบเลย
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ภาพมายาจันในระยะที่ทอย โอเค เราสิบสองไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามีเบิร์ดเราไปไหนก็ได้
สิบสอง
เราจะได้รีวิวไปด้วยในตัว มา อีกรอบหนึ่ง ได้รีวิวแล้วความสามารถหนึ่ง แต่ว่าป้ายอยู่ยังไม่ ยังไม่ได้เห็น ครับผม อ่ะ
ฮ่าฮ่าฉัน
โอเค โอเค
คุณ
มา เจอกับมันวอสอีกแล้วนะผม
ใครจะได้เล่น
เซตอย่างตึงนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่จี้ใหม่มา เขาใส่มาเป็นรถบัสขโมย ขโมยการ์ดนะ เซตเนี้ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใส่ขโมยการ์ดเข้ามาใน
ได้เล่นเป็นคนแรก
อ่า
เหงาเลย
อันไหนสักจี้สักชิ้นหนึ่งอ่ะ ก็จะ ก็จะเจ๋งมากๆนะ แล้วก็ใส่ออฟกันวิกไป แค่นั้นเองที่มันวอนต้องการนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ จะเก็บเบิ้ลไว้ดีไหม หรือว่ายังไง ไม่เอาดีกว่า ผมไปเลยดีกว่า เพราะว่าด่านนี้แบบเผื่อเราเก็บได้
สอง
คอยเบิ้ลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พื้นที่พิเศษ
โลโดน อ่า สวย โอเค อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้
โปรด
วางไปงั้นอะยังไม่รู้จะวางไหน
เปิดพิธีมอบรางวัล
อันนี้มันวอนตำนานนะครับ ไม่มีคอร์สแต่ก็อย่าประมาทเชียวนะ ไม่ไป
ฉันแล้ว
ไฮโลโดนกันเดี๋ยวลืม โอเค
ตาฉันแล้ว
ก็มาที่ตรงนี้ครับ เดบิลสี่
สี่ เสี่ยงดวง
ได้ทันที อ่ะ โอเค งั้นผมมาตรงนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
ได้ซ้ำมาดิ มีแล้วไง แต่ไม่เป็นไร ตั้งสองพอนะ ไม่อยากให้เขามาเทเป็นแลนแต่เขาดูเราได้
ห้า
ได้ห้าอีก โอเค ไปนะครับ
สิบสอง
เบิร์นสิบสองมาได้นะ เขามีอะไรมาโจมตีเราไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่มีนะ มีแค่ภาพมายาจันทร์กับขังคุกนะ โอเคครับ โดดเลยมาถึง ขังไหมเนี่ย ไม่ขังนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ย้ายด้วย
ตกพื้นที่
โล่เราหายแล้วนะครับผมตอนนี้ ขนาดมันวอนตัวธรรมดาเนี่ย ไม่มีคอร์สนะ ยังโหดเลยนะ ยังไง ลงตรงนี้ครับ แต่เขาวาร์ปต่อไม่น่าได้แล้วนะ เพราะว่า
สอง
จะโดนใบแดง อ่า โดนนะ ขังไหมเนี่ย ขัง อ้าว การขังคุกติดนี่ไง นี่ไง ได้รีวิวแล้ว ไปไม่ได้นะ เรามีโล่โดนอยู่เพื่อน เรายังน่าจะพอรอดอยู่ได้นะครับผม ยังไง ห้า อ้าว อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เวียงลงเกาะล้างไปที
แล้ว
โอ้ย ผ้ามายาจันไม่ออก โอ้โห เอ้ย ไม่เป็นไร เงินสองไปครับ ยอมเสียการ์ดไป
สองตกพื้นที่พิเศษ
อ้าว ได้อันนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราตกกับดักก่อน ปึ๊บ กับดักวางนะ กับดักวางปึ๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
ก็ดูดมาครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีหมวกใช่ไหม มีนะ ติดตั้งกับดักเหรอ ไว้ที่เดิม ป้ายหยุด เอาไว้ตรงนี้ อ่า ได้รีวิวป้ายหยุดสักที แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้
ตาฉันแล้ว
เจ้ากับดักตัวนี้นะ อ่า แล้วก็เบิร์นอีกทีนะครับผม
ตาฉันแล้ว
เบิร์นสิบสองเลย อีกทีนึง
สิบสอง
ภาพมายาจันนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีภาพมายาจันอยู่ตรงไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้เกาะล้างอะนะ ไม่มั่นใจ เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่นะ แล้วก็ออโต้ไป ผมก็เลยตัดคลิปให้นะ
พื้นที่
มันจะได้ไม่ยาวมากนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่รับแล้วกันนะ โอเค แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ เอ้า รถบัสติด วางไว้นี่ก่อนละกัน เอ้า ไม่ดูดอีก
ฉันแล้ว
โอ้โห เกม เกมทำกับฉัน เอ้า <laughs> ทำไมเราจะซวยได้ปานนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคครับ แล้วก็ ป้ายหยุดมาครับ
เลือกพื้นที่
ดูดเข้ามา แต่เขาน่าจะมียกเว้นเหลืออยู่ป่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้วก็น่าจะตายนะครับ ยังไง ยังไง เมื่อกี้ผมหยิบของผิด <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจหยิบอันนี้มา
ยอด
ตัดการ์ด อืม โอเคครับผม เจ็ดวินแล้วนะครับผม เจอกับเดทนะครับผม อ่า เจอกับการ์ดที่ว่ามวยถูกคู่นะ <laughs> เขาไม่มีหมวกป้องกันเหรอ
ใครจะได้เล่นก่อน
อ๋อ เขาใส่เป็นหมวกในเทศแทนนะครับ แล้วก็ชาร์จโล่ แต่ว่าตัวเดทมีโล่อยู่แล้วนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เล่นเป็นคนแรก
เต๋าเลย
ไม่เป็นไรนะครับ จริงๆผมอยากจะเก็บเบิ้ลไว้นะ แต่ว่าแบบ กลัวมันไม่เบิ้ลแล้วมันจะชาร์จ อ้าว โอเค อันนี้ออกได้เบิ้ลฟรีนะครับผม แบบนี้ถือว่าดี
ตาฉันแล้ว
ชาร์จโล่นะ อ่า ก็ทอยเบิ้ลสองไปทีนึง โอเคครับ
สอง
เก็บ item ก่อน มี item อะไรให้เราบ้าง
พื้นที่พิเศษ
โดโดน โอเคครับ อันนี้อย่าลืมใช้ นะครับผม
ตาฉันแล้ว
โล่ไม่ชาร์จนะ อ่ะ ฮีโร่อยู่ขั้นหนึ่งก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าเราคือมันวอนนะ เราคือการ์ดที่ หน้าทางเดทยังไงล่ะ ไปไหนดี อันนี้ก่อนละกัน แล้วก็
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปซ้ำ อ่ะ ตั้งไปครับ
โปรดเลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีเนเทศไปไม่ได้นะ โอเค มาดูกันครับว่า เดทจะทำยังไงนะครับ ตอนเจอกับมันวอนนะครับผม สิบสอง
สิบสอง ตกพื้น
เรามีโล่ขั้นเดียวไม่ค่อยอุ่นใจเลย <laughs> อยากได้สองขั้น มากฝ่านะครับผม เรามีการ debuff เรามีการขโมยเงินนะ แต่ว่าผมก็ยังกลัวอยู่ดี ยังไม่ไว้ใจนะ กลัวมันจะไม่ติดนะครับ ยังไง ถ้าเดทวิ่งผ่านเรานะครับ ก็มีโอกาสที่จะโดนเหวี่ยงลงไปเกาะล้างได้นะครับ ก็คือเป็นดาบสองคมเลย ถ้าเดทจะโจมตีเรา
สิบ
เหวี่ยงไหม ไม่เหวี่ยงนะ อื้อหือ กันขโมยไหม กันอยู่นะ ยังไงครับ กันสาบ กันขโมยนะ ยังไง เดทจะทอยไปไหนนะครับผม ยังไงเดท
สาม
สาม อ่า ลายป้ายหยุดนะ โอเค กันขโมยติดครับ ภาพฝันติด บันสอง โอเคครับผม ได้เวลาเราแล้วตอนนี้ ถึงเวลาของเราแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
ปึ๊บ ตัดไฟ อ่า กันขโมยมาเบิ้ลติดใช่ไหมเมื่อกี้ เขามีนิรเทศนะ เดี๋ยวผมวางไว้นี่ก่อน ป้ายหยุดไว้นี่ แล้วก็ดูดเข้ามา นี่ไง มันจะโหดกับมันวอนก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ เดี๋ยวนะ กับดักไม่ออกเหรอ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
กับดักไม่ออก ถ้ากับดักออกผมจะวางไว้ตรงนี้ให้เขาโดนอีกรอบ แต่ไม่เป็นไร
สิบสอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยนะครับผม ยังไง นี่แหละ ป้ายหยุดมันดีอย่างเงี้ยแหละ ทำให้เราทอยง่ายขึ้น อ่ะ กู้นะ กู้มานะผม ควบคุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวนะ กับดักวางนะผมวางไว้นี่ก่อน ไปหยุดวางวางไว้ตรงนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หยุดพักก่อนนะ
ทำไมไม่ดูดเลยเนี่ยมันวอนดูดติดยากจัง ล้มละลายไหมล้มละลายนะผมอ่าโอเค
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
บินที่แปดแล้วนะครับทุกคน โอ้ยโหดโหดโหดเซตนี้โหดนะเออ ถ้าเล่นถ้าเล่นแผนที่ที่แบบวางหลุมที่เกาะล้างไม่ได้นะครับผมว่า เซตเนี้ยดีเพราะว่าแบบมันจะได้ไม่เขาเรียกไงอะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามาโดนในประเทศเหวี่ยงไงคือเราวางแบบวางป้ายหยุดแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าอันนี้ได้เลยอะ คอยผ่านได้เลยอะครับ โอเคเราเจอกับพระอภัยมณีเป่าปีเป่าคุยมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่พระด่านนี้ก็โหดนะเพราะว่า พระสามารถวางตัวของ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไอ้วิญญาณน้ำไว้ที่เกาะล้างได้นะอืมทำให้แบบ ตัวพระเองเนี่ยเขาก็สามารถสปริงตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งจี้อะไรเลยนะครับ โหดมากแผนที่นี้เหมาะกับพระมาก <coughs> โอเค พอยสิบไปทีนึงนะครับผม ยังไง พระอภัยมณี พระอภัยมณี พอยเบิ้ลสองได้นะครับ
สอง
ยังไงครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โล่โดนได้ของดี
สร้างแลนด์มาร์ค
ไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ควบคุมเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีกอ่ะ ยังไงครับจังหวะนี้บัตรเชิญติดนะ ออกรัวเลยถ้าลองนึกภาพถ้าเกิดว่าเราได้ทอยคนที่สองแล้วพระอัดเราขนาดนี้เรารอดไหมคิดว่า <laughs> ไม่น่าเหลือ ใช่ไหม อืม
สอง
ทำไงจะทอยสิบสองได้อะทุกคน ทำไงจะทอยสิบสองได้
เสี่ยงดวง
จะต้องทำยังไงจะต้องทำยังไงให้ทอยสิบสองได้นะ วางรอบข้างรอบด้านเลยสิบสองไป เฮ้ยได้อยู่สวย
สิบสอง
โอเคครับ อืมตัวหายไปหนึ่ง
ที่พิเศษ
แล้วเราก็ อ่าลงที่ตรงนี้แล้วกันนะมันมีนี่ดักอยู่เราต้องลุ้น ปอยถอยหลังป้าหยุดมาหน่อยป้าหยุด
สร้างแลนด์มาร์ค
มาไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมวางไว้นี่ก่อนป้าหยุดมาเอ้ยสวย
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดเข้าไปทีนึงอืม แล้วก็แล้วก็ไปไหม ไปดีไหม ไปเนาะเออจะได้ดูดเขาอีกรอบ กลับมาดูดครับอ่า วางไว้ที่เดิม ไปอยู่ไว้นี่
โปรดเลือกพื้นที่
ดูด
พิธีมอบรางวัล
ทอยถอยหลังติดหน่อยได้ไหมขอร้อง เอ้ย ได้อยู่อย่างนี้ สิบสอง
Double สิบสอง
จับเบิลสิบสอง อืมโดนเข้าไปครับ วางที่เกาะล้างมาอันนี้สวย ก็ ป้ายสต็อปออกไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ออกอยู่
โปรดเลือกพื้นที่
งั้นก็ดูดเข้ามาเลยนะครับดูดเข้ามาเลยอืม ยังไม่ ยังไม่ไปนะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเอาอันนี้วางครับผม ภาพมายาจันทร์ออกไหม
ตาฉันแล้ว
ภาพมายาจันทร์ไม่ออกนะอืมโคตรสวยเลยเรา โอเค แต่ว่าหมวกเขาหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะ ทอยถอยหลังไปเลยนะชนป้ายหยุด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมาครับ ภาพฝันดวงจันทร์ยังไง เดี๋ยวผมจะย้ายไปลงแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็จะลุ้นให้รถบัสติดนะครับอ่าเขาใช้การ์ดไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะต้องกู้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมจะโดดมาลงตรงนี้อ้าวรถบัสติดพอดีสวยครับ วางนะครับผม เรามีกับดักอยู่ที่เกาะล้างนะเราดูดเขาเข้ามาก่อนปุ๊บ ให้เขากู้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะโดดไปลงที่เกาะล้างนะแล้วก็กลับมาที่เมืองตัวเองด้วยกับดักนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะผมจะจะติดในเกาะนะครับเพราะว่าเขาอะ อ่า เขาเรียกไงอะ เขาจะย้ายไปทีหลังอะอ่าด้วยรถบัสนะครับรถบัสมันไม่ได้เพียงแค่เคลื่อนที่นะมันบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามด้วย อันนี้คือที่ผมทำเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ฝ่ายตรงข้ามอะ เสีย turn ในการทอยไปเลยทีนี้เราก็มาลุ้นนะครับภาพมายาจันทร์กับเกาะลอยฟ้าว่าจะติดไหมนะ อ่าถ้าเกิดว่าภาพภาพมายาจันทร์ติดนะครับเกาะลอยฟ้าติดนะ เราก็จะสามารถที่จะ warp แล้วก็จะขโมยเงินเขาเพื่อจำอ่าชนะได้เลยนะครับอืมขออภัยลิ้นพันนิดนึง นะครับ อ่ะ เกาะลอยฟ้าไม่ติดครับ <laughs> ภาพมายาจันทร์ติดแต่เกาะลอยฟ้าไม่ติดแล้วผมก็วางป้ายไว้ตรงนี้นะดักตัวเองอ่ะไม่เป็นไรลุ้นซูเปอร์แมนแล้วกันนะไม่มานะ โอเคทอยสิบได้ไหม ออกสิบสอง <laughs> ยากเหลือเกินนะทอยสิบโอเครถบัสติดนะครับผมอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งนะครับเพราะว่า อ่า แผนที่นี้ถ้าลงที่แท่นเนี่ยสามารถที่จะลงไปยัง อ่าในแถวนั้นได้ทั้งหมดเลยซึ่งในแถวนี้มีลานบินอยู่ด้วยนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นแผนที่ปกติมันจะลงลงแท่นแล้วไปที่อ่าลานบินไม่ได้นะแต่ว่าแผนที่นี้ทำได้แล้วก็แผนที่ใหม่ๆทำได้ นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเลือกเลือกอะไรก็เลือกเลือกไปนะครับ ตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับผม อ่า อัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับผม มายังตรงนี้นะ มาตกภาพฝันดวงจันทร์เรียบร้อยนะครับผมอ่าโอเค ก็ถือว่าก้าววินไปได้นะ ประสบความสำเร็จในการรีวิวจี้ใหม่ในวันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับมันวอนมากๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวจี้แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งคู่กับมันวอนนะครับผมอ่าซึ่งก็ถือว่าสมคำล่ำลือนะครับที่มา support กับตัวมันวอนมันเองนะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับ ว่าถ้ามีมันวอนแล้วเนี่ยอยากจะทำจี้นี้กันหรือเปล่านะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็แนะนำว่าให้ทำนะครับ เพราะว่ามัน ก็นั่นแหละนะ มัน support ได้ดีจริงๆนะครับ อย่างที่เห็นเพราะว่าเวลาที่มันวอนทอยแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีป้ายหยุดวางข้างหน้านะครับ ก็เลือกจุดที่จะวางได้แล้วก็ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่ามันระวังว่าจะกลัวเหวี่ยงเนรเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาคือแผนที่ใหม่ๆเนี่ยมัน warp บ่อยไม่ได้ไงแล้วมันใช้เกาะลอยฟ้าไม่ค่อยได้นะครับ มันต้องทอยสดอะแล้วพอมันทอยสดปุ๊บมันก็บางทีอะจุดที่ว่าเป็นภาพฝันดวงจันทร์อะมันไม่ได้เป็นจุดที่เราจะทอยเบิ้ลได้ไงนะครับ มันอาจจะเป็นแต้มคี่อะไรเงี้ย ซึ่งแบบถ้าเกิดว่ามันห่างจากเราสามช่องอะเราจะทอยยังไงให้มันได้เบิ้ลนะเบิ้ลสามคุณเบิ้ลได้เหรอ นะครับมันเบิ้ลไม่ได้ไงนะครับ มันก็เลยทำให้อ่าจี้เนี้ยมันค่อนข้างจะเหมาะนะครับ ต่อให้มันเป็นแต้มอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีป้ายหยุดวางอยู่ข้างหน้า เราก็สามสิบสองแล้วก็ทอยผ่านแล้วก็อ่า เบิ้ลทอยผ่านแล้วก็แบบกลับมาลงที่พื้นที่ภาพมายาจันทร์แล้วก็โจมตีต่อได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี support มากๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละนะครับว่าเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ว่ามันขาดกันวิกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบอ่า ไม่มีกันวิกแล้วกลัวว่าจะโดนวิกนะครับ อันนี้คือผมเล่นแบบไม่มีกันวิกเลยนะ ก็โชคดีนะที่ไม่เจอสายวิกนะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวเนี่ยก็ต้องหาออฟกันวิกสักแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีออฟกันวิกอยู่ในในเซตก็จะดีมากๆเลยนะครับ เซตเมื่อกี้นี้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอ่ารถบัสอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะ ที่มันมีขโมยการ์ดนะ มันก็จะเหมาะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อ่ะหวังว่าน่าจะได้อะไรบ้างจากคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ เกี่ยวกับอีเวนต์นี้เกี่ยวกับเกมเศรษฐีนะ หรือว่าจะถามอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้แล้วกันนะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ใครทำเว้นขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักทุกคนนะครับ ไปแล้ว